ไม่ว่าใครที่ได้เจอฉันชีวิตเขาก้าวหน้าขึ้นทุกคนถือคตินี้เลย ทำตัวเป็นผู้ให้ ไม่ใช่ทำตัวเป็นผู้ขอ ถ้าเราไปเป็นผู้ให้เราจะดูเป็นคนที่มีคุณค่าสูงในสายตาเขา แต่ถ้าเราทำตัวไปเป็นผู้ขอขอความรักขอความคิดถึงขอความอบอุ่นทำตาปริบๆแบบนี้คุณค่าเราจะลดลงทันที ไม่มีผู้ชายดีๆคนไหน อยากรับภาระ สร้างความสุขให้กับคุณและเราก็ไม่ได้อยากรับภาระสร้างความสุขให้กับใครทั้งนั้น เพราะเราทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของตัวเองคนส่วนใหญ่ เวลาจะคบกับใครก็เพราะว่าอยากให้เขามาทำให้เรามีความสุข ก็เพราะว่าอยากให้เขามามอบความอบอุ่นให้กับเรา ก็เพราะว่าอยากให้เขามาช่วยแก้เหงาให้กับเรา วางใจแบบนี้เริ่มความสัมพันธ์แบบนี้ แป๊กตลอด พังตลอด เพราะมันผิดธรรมชาติ ธรรมชาติและสัจธรรมของโลกใบนี้คือ เราทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบความสุขของตัวเองดังนั้นไม่ว่าคุณจะคบกับใครไม่ว่าผู้ชายคนไหนจะเข้ามาในชีวิตคุณถามคำถามนี้กับตัวเองเสมอว่า เราจะส่งมอบคุณค่า อะไรให้กับเขาแบบนี้คุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเพราะคุณมาในตำแหน่งของผู้ให้ ไม่ใช่ผู้ขอ ขอแสดงว่าความคุณค่าไม่ถึง ขอแสดงว่าคุณค่าคุณน้อยไป แต่ถ้าคุณมาด้วยตำแหน่งของผู้ให้ แสดงว่าคุณเป็นคนมีคุณค่าสูงส่งเหลือเฟือ จนเอามาแบ่งปันให้กับคนอื่นได้